ความมืดมิดแห่งแผ่นดิน ผ่านพ้นสู่แสงของวันใหม่ ที่เริ่มจรัสเรือง ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม พระมหาธรรมราชาสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ที่สิบแปดแห่งอาณาจักรอยุธยา ในการนั้นได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าเอกาทศรสขึ้นเป็น พระมหาอุปราช ให้มีพระอิสริยยศเทียบเท่ากษัตริย์อีกพระองค์หนึ่ง
ญาตราทัพไปดูเชิง หากแม้เกิดการวุ่นวาย ก็โจมตีอยุธยาเสียให้แหลกลาน
ขอเดชะฝ่าพระบาท อันราชการครานี้เป็นเกียรติแก่ข้าพระพุทธเจ้ายิ่งนัก แต่โหรหลวงทำนายดวงชะตาข้าพระพุทธเจ้าไว้ว่ากำลังมีเคราะห์ อาจรุนแรงถึงชีวิตทีเดียว ขอพระองค์จงชะลอการเคลื่อนทัพไปก่อนเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ไอ้ขี้ขลาด เจ้าคงขยาดฝีมือองค์ดำ อืม มันช่างน่าช้ำใจนะ มีลูกไม่ได้ดังใจ เหมือนลูกศัตรูที่ต้องคอยห้ามมิให้ออกศึก
นำทัพใหญ่หงสาวดี พร้อมไพร่พลสองแสนเศษ บุกเข้าแผ่นดินไทยทางด่านเจดีย์สามองค์ หมายมุ่งโจมตีกรุงศรีอยุธยาให้เป็นทาสสิ้น จากด่านเจดีย์สามองค์ตรงมากาญจนบุรี ทัพหลวงหงสา ไม่มีใครเข้าทางต่อสู้ จนลุกเข้าสู่เมืองสุพรรณบุรีณบ้านพนมทวน เมื่อวันพุธเดือนห้าขึ้นเจ็ดค่ำ นำทัพเดินทางต่อจนถึงบ้านตระพังตรุ ข้างฝ่ายสมเด็จพระนเรศวร เมื่อทราบความจากม้าเร็วแจ้งข่าวศึก ได้กรีธาทัพเรือออกจากกรุงศรีอยุธยา เป็นทัพบก และพักค้างแรมอยู่ณที่แห่งนั้น ท้องฟ้าไทยในครานั้นจึงเลื่อมประพัดไปด้วยแสงแห่งความหวัง ปลุกพลังฮึกเหิมเติมพลังใจให้ทหารยิ่งที่อัศจรรย์ยิ่งนัก นภาพร่างนิมิตปกสี พระบรมสารีริกธาตุ เปล่งปลั่งรัศมี เหนือองค์กษัตริย์แห่ ส่องสว่างโอภาสทักษิณาวัดเวียน เต็มตาตื้นใจจิตวิญญาณ เกิดพลังฮึกหาญเหิมกล้า เลือดพุ่งพร้อมรอนรานข้าศึกถวายแห่ ทรงเปล่งพระบัญชา อยุธยา ต้องเป็นไทย เสียงกลองศึกดังสนั่นลั่นฟ้า ช้างม้าไพร่ทหารเหิมฮึก